ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิป พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับเป็น พิมพ์อกล่องนะครับ ก็ เป็นพระใหม่นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอกล่องหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ นะครับข้อมูลไม่เต็มนะครับข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นพระใหม่นะครับอาจจะเป็นกิจิสร้างนะครับ ไม่น่าใช่เป็นของวัดเกศไชโยโดยตรงนะครับรอยตัดก็สวยนะครับตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ เห็นรอยปิ้นเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับเห็นทั้งสองข้างนะครับให้เพื่อนเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับอันนี้นะครับ หลังเรียบนะครับ เป็นวัดเกศไชโยนะครับแต่ว่าน่าจะออกวัดอื่นนะครับ ก็จะเป็นพระใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับทุกคลิปนะครับไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับ ครับคลิปนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับก็เหลืออีก 3-4 คลิปนะก็จะจบภาระในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ก็ช่วงเย็นนะครับก็อาจจะไปทำคลิปพระสายอยุธยานะครับเป็นเหรียญนะครับ สายลพบุรีนะครับเป็น หูยานนะครับพระกุนะครับ แล้วก็มี พระกิ่งนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็จะมี สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ รุ่นแก่กรรมการนะครับ พิมพ์สวยมากครับชัดเจนนะครับเส้นขนหางสวยนะครับ ก็อีกหลายองค์ทีเดียวนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็มีหลวงพ่อดุกนะครับรุ่นปลอดภัยนะครับ รุ่นคุ้มภัยนะครับ ก็มีอยู่หลายองค์นะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวยังไม่มีเวลานะครับต้องมีเวลาไปนั่งนะครับ คุยกันและทำคลิปไปด้วยนะครับ ก็ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้ได้อยู่ในช่องนะครับ ของ YouTube ต่อไปนะครับ ถ้าเกิด <laughs> นะครับทำก็มาหลายปีแล้วนะครับยังไปไม่ถึงไหนนะครับก็อาจจะมีการเบื่อเกิดขึ้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายเป็นเท่านี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นพระใหม่ สุดแล้วนะครับตรงนี้น่าจะ ประมาณไม่กี่ปีนี้เองนะครับอาจจะสัก10 กว่าปีนะครับตรงนี้นะครับ ครับก็ทิ้งท้ายเป็นเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ